โกอินเตอร์ ดาราหนุ่มชาวไทย บินร่วมรายการวาไรตี้ดังของเกาหลี ถือเป็นอีกก้าวในการทำงานของดาราหนุ่ม เจเจ กฤษณภูมิ เลยก็ว่าได้กับการเป็นศิลปินไทยหนึ่งเดียวในรายการเกาหลีใต้อย่าง ทริปเมท ฮูอายู วาไรตี้ท่องเที่ยวที่ยกทัพศิลปินเอเชียร่วมสร้างมิตรภาพไร้พรมแดนไม่ว่าจะเป็น ยุนโบมี และคิมนัมจุน เกิร์ลกรุ๊ปวง เอพิงค์ แซมคิม ซังดงอุน จากวงไฮไลฟ์ ลีจินฮยอก จากวงอัพเทนชั่น และยังมีนักแสดงยอดนิยม จุนวู จากประเทศเวียดนาม และ อักกัน ซียะเลซ่า ศิลปินจากอินโดนีเซีย ร่วมด้วยสร้างความสนุกในครั้งนี้